สวัสดีครับผม NNC Channel หนังที่ผมจะเอามาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่านายใหญ่บิ๊กเบิ้มเป็นหนังปี สองพันสิบแปด นักธุรกิจแสนหยาบคายที่เห็นตัวเองเป็นหลักเขากำลังจะสูญเสียทุกอย่างไปจนกระทั่งพนักงานทำความสะอาดกะดึกในออฟฟิศยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วเขาจะกอบกู้สถานการณ์ได้หรือไม่เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่หัวหน้าบริษัทแห่งหนึ่งเขามีชื่อว่าเซซ่าชีวิตเขาเฮงซวยแม้กระทั่งรถเนี่ยเสียจนเขาได้นั่งรถบัสมาทำงานเข้ามาในบริษัทแล้วลูกน้องทุกคนก็ต่างนั่งรอพอเขาเข้ามาถึงเขาก็บอกให้ลูกน้องรอก่อนแล้วก็เข้าไปโดบยาแล้วค่อยออกมาประชุมทีหลังพอมาประชุมแล้วจาเวียเนี่ยเขาก็บอกว่าบริษัทของเราน่ะก็ใกล้จะเจ๊งแล้วหุ้นของเราน่ะตกลงไปตั้งหกจุดแล้วสรรพากรก็จะเข้ามาตรวจอีกด้วยระหว่างที่สถานการณ์กำลังเคร่งเครียดอยู่นั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโกเมสเขานั่งเล่นแต่โทรศัพท์จนไม่สนใจหัวหน้าพูดเลยเซซ่าก็เลยโมโหก็เลยไล่โกเมสเนี่ยออกไปข้างนอกพอเขากลับเข้ามาในห้องประชุมแล้วเขาก็บอกให้ทุกคนเนี่ยให้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วเขาจะไม่ไล่พนักงานออกเด็ดขาดพวกเราต้องสู้ไปด้วยกันเออแล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนน่ะก็โดบกาแฟอินเข้าไปเยอะๆแล้วทุกคนก็ตั้งใจทำงานแล้วต่อมาเขาก็นั่งอยู่ห้องประชุมอยู่คนเดียวก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าเซซ่าฉันขอเลิกกับนายต่อไปนี้นายห้ามเข้าบ้านฉันอีกไอเซซ่าเนี่ยมันก็งงเลยครับว่าไอ้นี่มันมาแต่ไหนอยู่ดีๆมันก็มาพูดขอบอกเลิกมันก็เลยถามไปว่าเฮ้ยแล้วแกเป็นใครเนี่ยภรรยาของคุณน่ะส่งผมมาแจ้งข่าวผมน่ะมาจากบริษัทแจ้งข่าวร้ายอันนี้นามบัตรผมถ้าเกิดคุณต้องการฟ้องร้องหรือบอกเลิกใครสักคนก็ติดต่อผมมาได้เลยแล้วไอ้คนส่งข่าวมันก็พูดเรื่องราวของภรรยาที่ส่งข่าวมาก็เกี่ยวกับการเลิกลาแล้วก็เอาลูกไปอยู่กับตัวเองพอมันพูดจบแล้วมันก็เดินกลับไปตัดภาพมาตอนค่ำเซซ่าเขาก็นั่งเครียดให้กับงานไม่หนำซ้ำเขาก็ยังเครียดให้กับเมียอีกด้วยเขาก็เลยโทรหาหญิงสาวเพื่อจะมาบำบัดความเครียดของเขาพอเซซ่าจำจ้ำกับสาวเสร็จเขาก็เดินมาที่ตู้กดน้ำกดยังไงน้ำมันก็ไม่ไหลออกมาแล้วทันใดนั้นเองหญิงสาวที่เป็นพนักงานกะดึกเขาก็ได้มาทำความสะอาดแล้วเซซ่าเนี่ยก็ได้รีบวิ่งไปหลบอยู่ในห้องของตัวเองแล้วหญิงสาวที่เป็นพนักงานกะดึกเขามีชื่อว่าอาเรียนาก่อนจะทำงานเขาก็เปิดเพลงแล้วก็จิบไวน์นั่งบ่นให้กับหัวหน้าทุกคนโดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยว่าเซซ่าหัวหน้าของเธอเนี่ยนั่งอยู่ในนั้นด้วยพอเธอกินไวน์เต้นไปเต้นไปเธอก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำไอเซซ่าเนี่ยมันเห็นแบบนั้นมันก็ตามเข้าไปดูพออาบน้ำเสร็จเธอก็เดินมาที่โต๊ะของเซซ่าแล้วไอเซซ่ามันก็ดันหลบอยู่ใต้โต๊ะอีกแล้วเธอก็กดโทรศัพท์โทรกลับไปบ้านแล้วก็คุยกับพ่อแม่เดี๋ยวอีกหน่อยนะหนูก็จะกลับบ้านแล้วหนูเก็บตังค์ได้แล้วนะแม่แล้วลูกอยู่ไหนล่ะหนูขอคุยกับลูกหน่อยสิมันก็เป็นความคิดถึงของนางเอกแล้วก็ลูกนะครับเขาก็คุยกันแล้วเซซ่าเนี่ยก็เลยได้ยินในคำนั้นด้วยเขาก็เลยนึกถึงลูกของตัวเองแล้วก็ภรรยาซึ่งกำลังจะเลิกลากันไปพอคุยโทรศัพท์เสร็จเธอก็จะเอาของเนี่ยเก็บลงไปใต้โต๊ะแล้วมันก็ดันเห็นเซซ่านั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเธอก็เลยตกใจมากก็เลยรีบวิ่งออกไปข้างนอกเซซ่ามันก็ตะโกนว่าเฮ้ยเธอเธอลืมชุดชั้นในไว้ ต่อมาเซซ่าก็ได้เร่งลูกน้องเนี่ยทำงาน โดยที่เขาเนี่ยเอาพวกเครื่องดื่มเครื่องโดบมาให้ลูกน้องกิน หลังจากที่เซซ่าเร่งลูกน้องทำงานเสร็จเขาก็เหนื่อยแล้วก็กลับมาพักที่ห้องของตัวเอง เขาก็ได้จับชุดแดงของพนักงานหญิงที่ลืมไว้เมื่อคืนนี้ขึ้นมาดูเพื่อเป็นกำลังใจ ในขณะที่เขากำลังดูอยู่นั้น ไอ้หนุ่มส่งข่าวเนี่ยมันก็เดินเข้ามาอีก ถ้าเกิดคุณไม่หย่ากับฉัน ฉันจะใช้ไม้แข็ง ฉันจะเอารถทั้งสามคัน แล้วก็บ้านสองหลัง แล้วก็แฟลตที่ปารีสไว้ เซซ่าก็เลยบอกไปว่าไม่ได้ ฉันน่ะมีข้อเสนอ ไอ้หนุ่มส่งข่าวก็บอกว่าข้อเสนออะไร บ้านหลังนั้นแล้วก็ค่าเลี้ยงดู ฉันจะให้หมดทุกอย่างเลย แต่ลูกของผมต้องอยู่กับผมเท่านั้น ไอ้หนุ่มส่งข่าวมันก็บอกว่านั่นแหละที่เธออยากจะบอก เรื่องลูกของเราน่ะ มันไม่ได้ ลูกต้องอยู่กับฉัน ถึงแม้คุณจะให้อะไรมากมายก็ตาม ลูกก็ต้องอยู่กับฉัน พอตกค่ำเซซ่าก็ได้มาคุยกับฮาเวียเพื่อนรักของเขาที่ก่อตั้งบริษัทนี้มา สิบแปด ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมาบริษัทก็ทำกำไรมาได้ตลอด แต่ทำไมช่วงนี้กำไรมันตก แล้วบริษัทเราจะเจ๊งได้ ฉันน่ะทำพลาดตรงไหนไป ฮาเวียก็เลยบอกว่านายน่ะนิสัยแย่ นายชอบไล่คนดีๆออก แล้วก็เก็บพวกประจบประแจงเอาไว้ พอคุยกับฮาเวียเสร็จเขาก็มาดูกล้องวงจรปิดว่านางเอกเนี่ยอยู่ที่ไหน พอเขาเดินไปหาเขาก็รินไวน์ให้กับนางเอกดื่ม แล้วก็ขอโทษเขาในเรื่องเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้เธอตกใจจนลืมของทิ้งไว้ ฉันก็เลยเก็บไว้ให้ แล้วก็เอามาคืน แล้วทั้งสองก็ดื่มกินคุยกันอย่างสนุกสนาน นางเอกเห็นเซซ่าเครียดเรื่องงาน เขาก็เลยพาเซซ่าเนี่ยไปหาเล่น โดยการรื้อข้าวของของพนักงานทุกคน พอใกล้จะเช้าแล้วเขาก็ขอตัวกลับบ้านก่อน ในเช้าวันพุธเซซ่าก็นั่งกดคอมพิวเตอร์อยู่ แล้วจู่ๆฮาเวียเพื่อนของเขาก็เดินมาสะกิดแล้วให้ไปคุยกันที่ลับๆ พอมาถึงที่ลับฮาเวียก็แนะนำผู้หญิงคนหนึ่งให้เซซ่ารู้จัก สวัสดี ฉันมาอย่างเป็นมิตร ฉันมาจากฝ่ายบริหารจัดการ ฉันมาตรวจเอกสารให้นาย ฉันได้ตรวจบิลค่าใช้จ่ายของทุกแผนกแล้ว มันมีแต่โครงการหลอกๆทั้งนั้น แต่ละแผนกตั้งโครงการหลอกขึ้นมาเพื่อปิดบังการโอนเงิน มีคนในบริษัทเนี่ยส่งเงินออกเพื่อจะเลี่ยงภาษีมานานแล้ว เซซ่าก็เลยถามกับฮาเวียว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกัน เราโดนยักยอกเงินเหรอ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยบอกว่าใช่ บริษัทของคุณน่ะโดนยักยอกเงินไป สิบห้า ล้านยูโร แล้วพวกเขาก็ทำกันมาหลายปีแล้วด้วย แต่คุณกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันแล้วก็ฮาเวียก็กำลังจะสืบอยู่ว่าใครน่ะเป็นคนยักยอกเงินกันแน่ แล้วนายเซซ่ายังไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้พวกเราจัดการ เซซ่าเขาก็โมโหครับ ในความที่เขาเป็นคนที่หยาบคายอยู่แล้ว เขาก็ด่าให้กับฮาเวียเพื่อนรักของเขาว่านายก็ไปอยู่ไหนมา ทำไมนายไม่รู้เลยว่าลูกน้องของเราน่ะยักยอกเงินไป โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้โทษตัวเองเลยนะ จากนั้นเซซ่าก็ไม่ได้รอช้าเลย เขาก็เรียกประชุมหัวหน้าคณะกรรมการทุกคน แล้วเขาก็พูดความจริงเลยว่าใครเป็นคนยักยอกเงิน คุณมีโอกาสอีกวันหนึ่ง ถ้าเกิดคุณเอาเงินมาคืน ผมก็จะไม่เอาเรื่องคุณ แต่ก็ไม่มีใครเลยที่จะยอมรับ เซซ่ามันก็พูดขึ้นไปอีกว่าก่อนที่พวกคุณจะมาบริษัทนี้พวกคุณมีอะไรบ้าง แล้วพอพวกคุณทำงานที่บริษัทนี้ไป บ้านของแต่ละคนก็มีแต่สระว่ายน้ำที่ใหญ่โตมโหฬารดูสิดูสิ่งที่พวกคุณทำกับผมคุณยักยอกเงินของผมไปตั้งสิบห้าล้านถ้าเกิดไม่มีใครยอมรับผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาตัวคนร้ายให้ได้พอตกค่ำเซซ่าเขาก็ได้ไปคุยกับพนักงานกะดึกอีกแล้วเขาก็เล่าว่าบริษัทเนี่ยก็ใกล้จะเจ๊งแล้วคุณอยากทำอะไรคุณก็รีบทำนะแล้วลูกน้องที่แสนดีของผมแต่ละคนเนี่ยก็ยักยอกเงินของผมไปตั้งสิบห้าล้านแล้วนางเอกก็เลยพาเซซ่าขึ้นไปคุยกันอยู่บนดาดฟ้าเขาก็บอกว่าอีกแค่ สองสาม วันเนี่ยฉันก็จะได้ออกจากงานแล้วฉันจะไปอยู่กับลูกเซซ่าก็เลยขออีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดก่อนที่คุณจะออกจากงานน่ะผมขอดื่มกับคุณที่ตรงด่านฟ้าตรงนี้ได้ไหมนางเอกก็เลยตอบตกลงว่าก่อนที่เขาจะออกจากงานเขาจะขึ้นมาดื่มกับเซซ่าเป็นครั้งสุดท้ายในเช้าวันพฤหัสไอ้หนุ่มส่งข่าวเนี่ยมันก็เดินเข้ามาบอกอีกว่าภรรยาของคุณน่ะจะไม่ยอมความอะไรทั้งนั้นแล้วไอ้หนุ่มส่งข่าวเนี่ยมันก็บอกว่าฉันยิ่งคุยกับเธอไปฉันก็ยิ่งจะไม่ชอบเธอมากแล้วเขาก็ทำสีหน้าเหมือนอยากจะบอกแต่ก็ไม่กล้าบอกไอเซซ่าเนี่ยมันก็งงๆนะเฮ้ยแกจะบอกอะไรก็บอกมาเลยภรรยาของคุณน่ะมันมีอะไรกับคนอื่นด้วยผมเห็นว่ามีผู้ชายนอนแก้ผ้าอยู่ข้างในนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครทีแรกผมก็อยู่ข้างภรรยาคุณแต่พอผมเห็นอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ชอบเธอมากผมจะเข้าข้างคุณดีกว่าถ้าเกิดคุณมีอะไรให้ผมช่วยผมอาจจะช่วยคุณทุกอย่างเลยจากนั้นเซซ่าก็นอนลงกับพื้นแล้วก็หลับไปสักพักหนึ่งโกเมสคนที่เคยเล่นโทรศัพท์ในระหว่างประชุมเขาก็เดินเข้ามาหาไอ้โกเมสมันก็มาบอกว่าเหมือนผมจะรู้แล้วว่าใครน่ะยักยอกเงินของคุณไปไอ้คนที่ทำแบบนั้นได้ก็น่าจะเป็นเพื่อนของคุณที่ก่อตั้งบริษัทนั้นมานั่นก็คือฮาเวียเซซ่าเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าคนที่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาจะมาหักหลังเขาได้ไงมันก็เลยเอาข้อความที่ฮาเวียเนี่ยส่งมาให้เมื่อเช้าเอามาให้เซซ่าอ่านจากนั้นเขาก็ได้สั่งห้ามให้ฮาเวียน่ะห้ามเข้ามาในบริษัทแล้วเซซ่าก็เดินลงมาไอฮาเวียเนี่ยก็งงว่าเฮ้ยรปภเนี่ยทำไมไม่ให้ผมเข้าไปข้างในที่รปภไม่ให้เข้าน่ะมันก็เป็นเพราะฉันเองฉันนี่แหละไม่ให้เข้าฮาเวียเนี่ยมันก็งงเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นายก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าเงินสิบห้าล้านน่ะมันไปอยู่ไหนแล้วแกก็ต้องเอาเงินสิบห้าล้านมาคืนฉันแต่ฮาเวียมันก็บอกว่าฉันไม่ได้เอาเซซ่ามันก็ไม่ได้สนใจที่ฮาเวียพูดเลยมันก็เลยไล่ฮาเวียเนี่ยออกจากบริษัทไปต่อมานางเอกเนี่ยเขาก็มาคุยกับรปภหญิงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบริษัทรปภหญิงก็เลยบอกว่าเซซ่าน่ะเขาไล่เพื่อนสนิทของเขาออกจากบริษัทมันก็แปลกอยู่นะพวกเขาทั้งสองคนน่ะก่อตั้งบริษัทมาตั้งสิบแปดปีแต่อยู่ดีๆก็มาไล่กันออกซะงั้นนางเอกได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็ตะหงิดตะหงิดอยู่นะว่าทำไมอยู่ดีๆมาไล่กันออกซะงั้นมันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆแล้วนางเอกก็เห็นพนักงานทุกคนเนี่ยออกมายืนอยู่ที่ลานจอดรถเธอก็เลยถามกับรปภหญิงว่าพวกเขาออกมาทำอะไรกันพวกเขาก็จะชอบออกมาสูบบุหรี่กันอยู่ตรงนี้แต่พอนางเอกดูไปดูมาแล้วมันก็ไม่มีใครที่จับยาสูบหรือสูบบุหรี่เลยสักคนจากนั้นนางเอกก็เริ่มสงสัยในระหว่างเดียวกันเซซ่าก็ได้เอาเครื่องดื่มมานั่งรอเธออยู่ที่ด่านฟ้าจัดข้าวของเตรียมรอนางเอกอย่างดีแต่รอแล้วรอเล่าเธอก็ไม่ขึ้นมาเขาก็เลยไม่รอช้า เปิดไวน์แล้วก็ดื่มคนเดียวหมดขวด ตัดภาพมาที่นางเอก เขาเห็นโกเมสทำอะไรงุบงบงิบงิบอยู่ในโต๊ะของเขา เขาก็เลยแอบมองไปสักพัก แล้วหลังจากที่โกเมสเดินออกจากโต๊ะพร้อมที่จะกลับบ้าน เธอก็เดินไปที่โต๊ะของโกเมสแล้วก็ไปรื้อค้นดูว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วสิ่งที่โกเมสกำลังรื้อๆค้นๆอยู่นั้น มันก็เป็นกุญแจเปิดตู้เซฟของเขานั่นเอง ส่วนโกเมสก็กำลังจะเดินกลับบ้าน เขาก็ดันลืมของพอดี เขาก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะ แล้วเขาก็มาเจอกับนางเอก นางเอกมันก็แก้ตัวไปน้ำขุ่นๆว่าฉันน่ะก็มาทำความสะอาด ขยะของคุณน่ะเต็มเลย เดี๋ยวฉันจะเอาขยะของคุณน่ะไปทิ้งก่อนนะ จากนั้นเธอก็รีบวิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้าเพื่อจะมาดื่มกับเซซ่า พอขึ้นมาถึงแล้วเขาก็ไม่เห็นเซซ่า เพราะไอ้เซซ่าเนี่ยมันดื่มจนเมาแล้วก็หลับไปอยู่ตรงนั้น แล้วรปภหญิงก็ขึ้นมาตามเธอให้เธอเนี่ยไปทำความสะอาด เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอแล้ว ในเช้าวันศุกร์เซซ่าก็เดินขึ้นมาเล่นบนดาดฟ้ารปภหญิงเนี่ยก็เดินตามขึ้นมา แล้วเขาก็เอากุญแจดอกหนึ่งมาให้เซซ่าไว้ แล้วก็บอกว่าอาเรน่าน่ะเขาได้ออกจากงานไปแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วเขาก็ฝากกุญแจนี้เอาไว้ให้ด้วย แล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าช่วยจับตาดูเขาให้ดีๆ ไอ้นั่นแหละเป็นคนที่ยักยอกเงินของคุณไป พอตกดึกในคืนวันนั้นเซซ่าก็ได้เอากุญแจที่นางเอกเนี่ยทิ้งไว้ให้มาเปิดตู้ของโกเมสดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน พอเปิดออกมาแล้วก็ต้องตกใจเพราะข้างในมันเป็นตู้เซฟแล้วในตู้เซฟมันจะคืออะไร เขาก็เลยต้องเอาออกไปเปิด ทีแรกก็ว่าจะเอาไปเปิดที่บ้าน แต่มันก็ไม่ทันใจ เขาก็เลยโยนจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง แล้วเขาก็ได้รู้ว่าข้างในตู้เซฟน่ะ มันเป็นใบเอกสารการยักยอกเงินทั้งหมด แล้วเขาก็เรียกให้โกเมสเข้ามาคุยในห้อง เขาก็ด่าให้โกเมสว่าแกน่ะมันโง่มากเลย เอาเอกสารพวกนี้ไว้ในบริษัท ส่วนโกเมสก็บอกไปว่ามันเป็นแค่รหัส ไม่มีชื่อ ไม่มีข้อมูลพวกเราปลอมแปลงกันหมดแล้ว ถ้าเกิดถูกถอดรหัสได้ พวกเราก็ยังจะมีเวลาย้ายเงิน ฮะ อะไรนะ แกบอกว่าเราเหรอ แล้วมันมีกี่คนกันแน่ที่ทำแบบนี้ โกเมสก็บอกไปว่าก็ทุกคนในบริษัทนั่นแหละที่ทำ แต่ก็มีคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ยักยอกเงินนั่นก็คือฮาเวีย แต่ก็เสียทีคุณน่ะไล่เขาออกไปแล้ว แล้วอีกไม่กี่วันพวกเราจะมีประชุมคณะบริหาร แล้วพวกเราจะโหวตคุณออกในการประชุมครั้งต่อไป เซซ่า คุณน่ะมันโง่ คุณดูแลบริษัทไม่ได้หรอก แล้วโกเมสเขาก็ได้บอกเรื่องตลกให้กับเซซ่าฟังว่าเมียของคุณน่ะ ผมน่ะอึบมาแล้ว แล้วก่อนที่โกเมสเขาจะเดินออกไป เขาก็บอกให้กับเซซ่าว่าหัวหน้าพรุ่งนี้อย่าลืมการประชุมผู้บริหารเวลาสิบโมงชีวิตของเขาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เขาก็เลยแต่งตัวให้มันดูสมกับเป็นผู้บริหาร แล้วก็ไปยืนอยู่บนดาดฟ้าพร้อมที่จะจบชีวิต ทันใดนั้นเองนางเอกแล้วก็รปภหญิงก็ได้เข้ามาช่วยชีวิตเขาไว้ พอเช้าวันเสาร์ผู้บริหารทุกคนในบริษัทก็ได้มาประชุมกัน แล้วโกเมสเขาก็ได้ออกเสนอว่าเซซ่าต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งทันที ถ้าเกิดใครเห็นด้วยก็ขอให้เซ็นตรงนี้ซะ แล้วฮาเวียเพื่อนรักของเซซ่าเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาแล้วก็บอกว่าผมแจ้งรายละเอียดคนที่ยักยอกเงินของบริษัทให้คนเบื้องหลังเรื่องนี้รู้แล้ว พวกเขาก็กำลังตรวจสอบเอกสารอยู่ คาดว่าตำรวจน่ะน่าจะเข้ามาที่นี่ในเช้าวันจันทร์ โกเมสเขาก็เลยพูดว่า คุณจะมาตรวจอะไรก็ผมเคยบอกไปแล้วว่าบัญชีเนี่ยพวกผมปลอมไว้หมดแล้วค้นอะไรไปเนี่ยมันก็หาไม่เจอหรอกแล้วเซซ่าก็ขอบคุณโกเมสที่พูดคำนี้ออกมาและเขาก็ด่าโกเมสอีกว่าไอ้โง่จากนั้นเขาก็เปิดทีวีพร้อมกับกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่กับบนทีวีนั้นพวกเราได้บันทึกภาพการประชุมครั้งนี้ไว้หมดแล้วจากนั้นลูกน้องแต่ละคนก็รู้ว่าตัวเองจะโดนจับแล้วเขาก็เลยรีบวิ่งไปย้ายบัญชีเอาเงินออกให้ไวพอเรื่องนั้นจบลงเซซ่าก็ได้เข้ามาขอบคุณเพื่อนรักของเขาฮาเวียแล้วฮาเวียก็บอกว่าที่ฉันมาช่วยน่ะก็ไม่ใช่ว่าเพราะนายนะมันเป็นเพราะลูกของนายต่างหากเขาน่ะรู้เรื่องราวทั้งหมดมาตั้งก่อนหน้านี้แล้วเขาก็เลยโทรให้ฉันมาช่วยนายที่นี่แล้วเซซ่าก็เดินมาหานางเอกพร้อมกับบอกว่าผมน่ะไม่มีที่ไปแล้วผมเจ๊งหมดตัวเลยผมขอไปบ้านคุณหน่อยได้ไหมนางเอกก็เลยบอกว่าคุณน่ะก็อยู่ปรับชีวิตของคุณที่นี่ก่อนหลังจากนั้นคุณอยากจะไปคุณก็ไป แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ